สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยท่องแดนอาเซียนกันนะคะ เด็กๆคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
อาเซียนคืออะไร เด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม อาเซียนคืออะไร สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสิบประเทศร่วมใจร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยเวียดนามลาวกัมพูชาเมียนมาบรูไนร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อความเป็นมิตรสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีการบริหารเลิศล้ำสิบประเทศร่วมทำร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว
อันดับแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับธงอาเซียนกันก่อนนะคะ ซึ่งธงอาเซียนนะคะ เป็นธงพื้นสีน้ำเงิน มีดวงตราอาเซียนอยู่ตรงกลาง แสดงถึงเสถียรภาพ สันติภาพ ความสามัคคี และพลวัตของอาเซียน สีของธงประกอบไปด้วย สีน้ำเงิน หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดง หมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ และสีเหลือง หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ สำหรับตราสัญลักษณ์อาเซียนนะคะ ตราสัญลักษณ์อาเซียนเป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลือง บนพื้นวงกลมสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงินค่ะ มีตัวอักษรคำว่าอาเซียนสีน้ำเงิน รวงข้าวสีเหลืองสิบต้นหมายถึงความใฝ่ฝันของบรรดาสมาชิกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งสิบประเทศ ให้ผูกพันกันอย่างมีมิตรภาพและเป็นหนึ่งเดียว วงกลมเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงเอกภาพของอาเซียน ตัวอักษรคำว่าอาเซียนสีน้ำเงินนั้น อยู่ใต้ภาพรวงข้าว แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อความมั่นคงสันติ และความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ สำหรับคำขวัญอาเซียนนะคะ One Vision One Identity One Community หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคม หมายถึงการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวของประชาชาติประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีความแตกต่าง หลากหลาย ทั้งการนับถือศาสนา เชื้อชาติ วิถีการดำเนินชีวิต สภาพแวดล้อม และอัตลักษณ์ประจำตัว ให้มารวมกันเป็นหนึ่ง เป็นกลุ่มใหญ่ เพื่อดึงชาติใหญ่ๆเข้ามาช่วยพัฒนา ความเจริญเติบโตของแต่ละประเทศในอาเซียนค่ะ สำหรับประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไทย สอง มาเลเซีย สาม อินโดนีเซีย สี่ เวียดนาม ห้า ลาว หก ฟิลิปปินส์ เจ็ด สิงคโปร์ แปด บรูไน เก้า พม่า และสิบ กัมพูชาค่ะ และนี่ก็คือทั้งสิบประเทศของสมาชิกอาเซียนนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ